เรียนท่านพลเอกสุรัตน์ วรรัตน์เลขานุการมูลนิธิอนุรักษ์ป่าลอยห้าจังหวัดรอยต่อ ประธานในพิธี ท่านรองอธิบดี อเดชไหลทอง ท่าน กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตำหรุ ท่านประธานกลุ่มพันธมิตรคู่ค้าและจิตอาสา ทุกท่านกระผม นายยาโสอาทิตย์เรืองสิริประธานบริษัท HIDAKA YOOKOO ENTERPRISES จำกัด และพนักงาน และมีบริษัทกลุ่มของ HIDAKA YOOKO ขอขอบคุณท่านพลเอกสุรัตน์วรรัตน์ให้เกียรติมาเป็นประธานในเปิดพิธีกิจกรรมปลูกป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครั้งที่ สิบแปด ณ วันนี้ บริษัท HIDAKA ได้ดำเนินการโครงการอย่างต่อเนื่องปีที่ ปีที่ สิบเจ็ด ด้วย มุ่งหวังให้มีจิตสำนึกในอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ชายทะเลและ สำนึกการฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างยั่งยืน ที่ผ่านมาเราได้ ปลูกต้นโครงการรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตัวโดยมีจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คน ตลอดที่ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา สำหรับปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด ในโครงการ ทางเรา มีเป้าหมายเปิดต้นปลูกต้นโครงการ สิบแปด อ่ะ หนึ่งหมื่น ต้นและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว มีจิตอาสาสมัครเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ หนึ่งพัน กับสาม ท่าน ตาม ข้อมูลของท่านนายกสมิตธารา โอกาสต้นโครงการที่จะรอดอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ทางเราที่ได้ปลูกต้นโครงการมา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ ร้อย หนึ่งหมื่น อ่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ต้น จะมีต้นไม้ได้เติบโตแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบห้า ต้น ด้วยความ หนาแน่นเฉลี่ยต้นโครงการอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ต้น เรา จนสามารถฟื้นฟูป่าชายเลน สิบเจ็ดจุดห้า ไร่ด้วย สำแรงจิตสำนึก ร่วมใจของภาคส่วน กิจกรรมของวันนี้ จะ ยังจัดเพื่อรวม เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี พันปีหลวงเนื่องเป็น วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นความภูมิภาคภูมิใจของคณะจัด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเชิญท่านประธานในพิธี เปิดโครงการปลูก ป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครั้งที่ สิบแปด พร้อมให้โอวาทและขอข้อคิด ประโยชน์แก่ผู้เข้ากิจกรรมในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญด้วยเคารพอย่างสูงครับ
ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ climate change และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ยั่งยืนทำให้พื้นที่ป่าชายเลนเสื่อมโทรม ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่กระทบต่อระบบนิเวศ เศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งทะเลของประเทศไทย ป่าชายเลน เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ เป็นแนวป้องกันภัยธรรมชาติ และมีบทบาทสำคัญในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ บริษัทได้เล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นที่จะต้องร่วมกันเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนให้กลับมามีจำนวนมากขึ้น จึงเป็นที่มาของโครงการปลูกป่าชายเลน และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นปีที่ สิบแปด แล้ว นอกจากนี้โครงการยังเน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กร ชุมชนท้องถิ่น และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมาย แนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goals เอส ดี จี เอส ดังนี้ หนึ่ง เป้าหมาย เอส ดี จี สิบสอง Responsible Consumption and Production สนับสนุนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรับผิดชอบ สอง เป้าหมาย เอส ดี จี สิบสาม Climate Action การลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สาม เป้าหมาย เอส ดี จี สิบสี่ Life Below Water การอนุรักษ์และพื้นที่ทรัพยากรทางทะเล สี่ เป้าหมาย เอส ดี จี สิบห้า Life on Land การฟื้นฟูและอนุรักษ์พื้นที่ป่าและระบบนิเวศ ห้า เป้าหมาย เอส ดี จี สิบเจ็ด Partnership for the Goals การสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วน และเป็นกิจกรรมที่สะท้อนความมุ่งมั่นขององค์กร ในการดำเนินธุรกิจภายใต้กรอบ อี เอส จี โดย E Environment ฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลน ลดคาร์บอน ช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ S Social สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน เกิดจิตสำนึกอนุรักษ์ และเสริมสร้างรายได้ในพื้นที่ G Governance ดำเนินโครงการอย่างโปร่งใส ร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่น และภาคีสร้างธรรมาภิบาลในการบริหาร โครงการนี้จึงช่วยเชื่อมโยงเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อม กับความรับผิดชอบต่อสังคม เสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กร สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรกับชุมชน และร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ผ่านมาเราได้จัดทำโครงการปลูกป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด ครั้ง รวมปลูกต้นกงกลางไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ ต้น ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย ตัว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด ซึ่งเราจะปลูกต้นกงกลางที่นี่อีก หนึ่งหมื่น ต้น ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว รวมทั้ง สิบแปด ครั้ง จะมีการปลูกต้นไม้รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ ต้น ปล่อยปลารวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ตัว ซึ่งในการจัดโครงการในครั้งนี้จะใช้งบจำนวน สามแสนแปดหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท และการจัดโครงการทั้ง สิบแปด ครั้ง ใช้งบประมาณไปแล้วทั้งสิ้น ห้าล้านหกแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ และยังมีลูกค้าและคู่ค้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย มีดังต่อไปนี้ บริษัท Metal One Thailand จำกัด บริษัท เอ เอส แอล Logistics จำกัด บริษัท จี เจ Steel จำกัดมหาชน บริษัท เค พี ดับเบิลยู Logistics จำกัด บริษัทโคโนอิเกะเอเชียไทยแลนด์จำกัด บริษัทมิตซุยโซโค ประเทศไทยจำกัด บริษัทสุภพลโลหกิจจำกัด บริษัท เอ อาร์ เอส Environmental Service Thailand จำกัด บริษัท เอ ไอ เอ จำกัด คุณสมประสงค์วังแก้วริรัน บริษัท ซี พี Group จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบสท์ออยล์จำกัด บริษัทบางบอนฟอกลิฟจำกัด บริษัทสำนักงานกฎหมาย Legal List จำกัด หจก.ภพพาทรเทรดดิ้ง บริษัท Panasonic Energy ประเทศไทยจำกัด บริษัทแสงจันทร์โลหกิจ สองศูนย์หนึ่งแปด จำกัด บริษัทไทยอินเตอร์เนชั่นแนลไดเมคกิ้งจำกัด บริษัทวิโรอาไทยแลนด์จำกัด บริษัทเมเปิลทรานสปอร์เตชันประเทศไทยจำกัด บริษัทรักษาความปลอดภัย พี พี ไอ จำกัด บริษัท เอส ดี Transport สองศูนย์สองสาม จำกัด หจก.เก้าแก้ว Transport หจก.สหมิตรแอนด์ทู บริษัทโตโยเทสึไทยแลนด์จำกัด บริษัทโฮเอเมทัลทรานสปอร์ตจำกัด บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัด บริษัทโตเกียวโลกิประเทศไทยจำกัด บริษัทจาเขะประเทศไทยจำกัด บริษัทคิริอุประเทศไทยจำกัด บริษัทไตรมิตรซีวิลแอนด์เอนจิเนียริ่งจำกัด อู่เสียไพบูลย์ บริษัทรักษาความปลอดภัยกัสอินเวสติเกชั่นจำกัด บริษัท เอ็น เอส Brusco ประเทศไทยจำกัด บริษัทสินเจริญชัยเอนจิเนียริ่งจำกัด บริษัทอากาลิโก ที เอช เอ จำกัด บริษัทสยามโอกิตานิจำกัด บริษัท เจ บี Engineering จำกัด บริษัทไอซินทากาโอกะฟราวบางปะกงจำกัด บริษัทฮันวาสตีลเซอร์วิสไทยแลนด์จำกัด บริษัท ไอ เจ ที ที ไทยแลนด์จำกัด บริษัททาเคเบะไทยแลนด์จำกัด บริษัทปิติเอสเซมบลีจำกัด บริษัทนัทวันขันส่ง สองศูนย์หนึ่งสาม จำกัด บริษัทไทยอินเตอร์เนชั่นแนลเครนจำกัด บริษัทไทยเมเดนชาจำกัด บริษัท เอ บี พี เอส Engineering and Supply จำกัด หจกคณิสรทรานสปอร์ต บริษัท HIDAKA ซุสุโตะจำกัด บริษัท HIDAKA Transport and Service จำกัด บริษัท HIDAKA Metal Transport จำกัด คณะท่านสุรัตน์ สมาคมญี่ปุ่นคุณอาสโยะ ที่ปรึกษาคุณเบญจวรรณติขปัญญา บริษัท First Bangkok Group จำกัด ศิวตินเหล็กคงคุณมันเจิดเหล็กคง คุณณัฐยาวงศาโรจน์ บริษัทพารากอนสตีลซัพพลายจำกัด บริษัทชินโยไคอุนจำกัด บริษัทธนัทศรีทวีคุณรุ่งเรือง สิบสี่ จำกัด คณะอาจารย์มบุรพาอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อายค่ะ
จากสาขาไหนคะ
เอ่อ Head Office ค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้มาร่วมกิจกรรมปลูกป่าครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สิบแปดค่ะ
ครั้งที่สิบแปดมาแล้วกี่ครั้งเอ่ย
สามครั้งครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าฝนตกครั้งแรก
<laughs> ฝนตกครั้ง
ชุ่มฉ่ำแน่นอน
ค่ะ สู้เนาะสู้
สู้สู้
ครั้งต่อไปก็เจอกันอีกเนาะ
ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ผมละพลพัฒน์ครับเมธาทิติอดุลครับผม
ค่ะจากบริษัทอะไร
บริษัทไทยท็อปเคลมจำกัดครับ
ค่ะ ร่วมกับเอ่อบริษัท HIDAKA YOOKOO ENTERPRISES จำกัดในการปลูกป่าชายเลน
ครับ
มากี่ครั้งแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของทางบริษัทใช่ครับ
อ๋อ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เรามีเอ่อ ความ ความอนุรักษ์ในธรรมชาติครับผม แล้วก็ครั้งหน้าผม มีความคาดหวังว่าจะเชิญชวนพนักงานของทางบริษัทมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณบังออนพรหมนินค่ะ
ค่ะ จากบริษัท
จากบริษัทนครวันขนส่งค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้มาร่วมกับกิจกรรมของ HIDAKA ในการปลูกป่าชายเลนครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สองค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อเป็นเกียรติและภูมิใจดีใจอย่างสุดซึ้งเลยค่ะ ที่มีส่วนร่วม
อืม
ในครั้งนี้
อ๋อ
ประทับใจค่ะ
ประทับใจ <laughs> เอ่อครั้งต่อไปนะคะ ถ้า HIDAKA จัดกิจกรรมแบบนี้อีกจะมาร่วมงาน
ไม่พลาดค่ะ
ไม่พลาดนะคะ
ค่ะตอบได้เลยว่าไม่พลาด
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
นิตยาค่ะ
ค่ะ จากบริษัทอะไรคะ
มาจากบริษัทปิติ เอส เอ็ม บี ค่ะ
ค่ะ มาร่วมกิจกรรมกับ HIDAKA ในการปลูกป่าชายเลนครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ที่สามแล้วมาร่วมทั้งสามครั้งเลย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ่า รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆ ค่ะ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลนเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ ครั้งต่อไปก็
ค่ะ ครั้งต่อไปก็ถ้าถ้าเชิญก็มานะคะ <laughs> ยินดีมากๆค่ะ
เชิญ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนุ้ยค่ะ
ค่ะ จากบริษัทอะไร
ค่ะ จากบริษัทชินโยไคอุนค่ะ
ค่ะ มาร่วมกิจกรรมปลูกป่ากับ HIDAKA ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยทำกิจกรรมอะไรแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ
อืม โอเคค่ะ ครั้งต่อไปก็คือจะมาร่วมอีกไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะมาทุกๆปีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ อาริยาค่ะ
ค่ะ จากบริษัทอะไรเอ่ย
จาก Panasonic Energy ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ มาร่วมกับกิจกรรมที่ทาง HIDAKA จัดขึ้นนะคะ การปลูกป่าชายเลนนะคะ และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
มาครั้งที่สองแล้วค่ะ ปีนี้
ครั้งที่สอง
ค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่าก็รู้สึกดีนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมกับทาง HIDAKA ค่ะ
ค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ ถ้า HIDAKA จัดขึ้นอีกนะคะ ก็มาร่วมอีกไหมคะ
มาค่ะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อกวินาปราบสูงเนินค่ะ
ค่ะ จากบริษัท
จากบริษัท Maple Transportation ค่ะ
ค่ะ สำหรับทางเมเปิลเนี่ย มาร่วมกิจกรรมกับ HIDAKA ในการปลูกป่าชายเลนปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครั้งที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
ถ้าเกิดว่าในรูปแบบบริษัทก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกค่ะในรูปแบบบริษัท แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเปิดเป็นบริษัทเราก็มาร่วมกิจกรรมอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ มาทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็แทบทุกปีค่ะ
มาทุกปี ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมที่ทาง HIDAKA จัดขึ้น
เอ่อก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเนาะถ้าเกิดมีโอกาสคือบริษัทเราเป็นบริษัทเล็กๆเราก็เลยอยากมาร่วมกับบริษัทใหญ่ๆที่เขาจัดกิจกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะทางเมเปิลค่ะก็คือสามารถเอ่อนำใบประกาศที่ทาง HIDAKA จัดเอ่อมอบให้นะคะในในการประชาสัมพันธ์ ซี เอส อาร์ ของทางเมเปิลก็ได้นะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะครั้งต่อไปก็คือมาร่วมกิจกรรมกับ HIDAKA อีกไหม
แน่นอนค่ะมาแน่ๆค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ผมอำพลเจ้าของกิจการอู่เสียไพบูลย์ครับ
ค่ะร่วมกิจกรรมปลูกป่ากับชายเลนกับ HIDAKA ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามมาสามครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับสามครั้งแล้วใช่
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีครับ กิจกรรมที่ดีสนุก
สนุก
แต่ฝนตกทุกปีเลย <laughs> ทุกปี
ชุ่มฉ่ำทุกปีเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะครั้งต่อไปก็มาร่วมอีกนะคะ
ได้ครับผมขอบพระคุณมากครับที่ได้ร่วมกิจกรรมครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนภพงศ์ครับ
ค่ะจากสาขาไหนคะ
อ่าอันนี้เป็น maintenance ส่วนกลางของ Head Office นะ
ค่ะร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกับบริษัท HIDAKA ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ ครั้งที่ สิบแปด
ครั้งที่สิบแปดมาร่วมกับ HIDAKA ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้อันนี้ก็เป็นครั้งที่สี่ที่เรามาร่วมงานเนาะอ่า
อ๋อโอเครู้สึกยังไงบ้าง
วัน เอ่อวันนี้ดีมากเลยครับฝนตกไม่ร้อน
<laughs> ชุ่มฉ่ำนะคะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ